สวัสดีครับพี่น้อง TikTok ทุกๆคน วันนี้มีพระนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกท้าวเวสสุวรรณโนนะฮะโดยหลวงพ่ออิฏฐ์เป็นผู้อุปถัมภ์นะฮะในการสร้างอุโบสถนะครับ ถวายวัดป่าโนนนางชีนะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดอ่าเป็นเหรียญจำปีนะครับนะลงยานะฮะราคาไม่แพงฮะเช่าหากันได้นะฮะสุดยอดเกจินะครับ หลายสิบรูปมาช่วยกันนะฮะทั้งหลวงพ่อพัฒน์ด้วยนะครับ วันนี้เป็นราคาย่อมเยาเลย เป็นเนื้อลุ้นนะครับ วันนี้มาแบ่งปันนะครับ ไม่แพงติดติดต่อได้นะครับ ที่เว็บไซต์หรือ Facebook และ Lazada นะครับ วันนี้จะลองเปิดโชว์สักสอง สององค์นะครับ นะซิลลึกปีเหมือนกันครับว่าจะสวยหรือเปล่าเนื้ออะไรนะครับ แกะเลยครับซิลลึกมากนะฮะปั๊บเขาให้ โอ้โห มาแต่ไกลนะปั๊บโอ้ธงชาตินะครับน่าจะเป็นอัลปาก้านะครับอัลปาก้า โอ้ มียันที่หูห่วงนะครับ ลงยาดีนะครับ นะ บางใส ไม่ไม่เลอะไม่ท่วมนะครับ ข้างหลังเป็นยันหลวงพ่ออิฏฐ์เขียนเองนะครับ เลขอะไรเอ่ยห้าเก้าครับ สวยงามสวยงาม รายการที่ข้างเขียนไว้รายการที่ศูนย์เก้านะครับ อ่าโอเคดูง่ายเทียบง่ายนะครับ ตรงถัดไปครับ ด้านหลังมาเป็นชนวนไหมครับ หรือว่าทองเหลืองซาตินนะฮะรายการที่ยี่สิบสองนะครับโอ้โหเลขอะไรเนี่ยหกแปดแปดอ๋อสวยด้วยนะครับ ด้านหน้าเป็นคล้ายๆยาธงชาตินะครับ นะยาชมพูนะครับท้าวเวสโอเค ยังไงฝากนะฮะติดตามชมกันได้นะครับพระผมหายอ๋ออยู่นี่